นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา คีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สวัสดีค่ะ ซื้ออะไรดีเนาะอืม เอานี้แหละ เป็นเท่าไหร่เนาะ
สามสิบครับเจอกันครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ ครับ
เก้าแปดห้า
ครับ
หกหนึ่งสองสี่
ขอถ่ายรูปหน่อย
เอาถ่ายรูปด้วย โอ้ยเนาะ
หกหนึ่งสองสี่
ครับผม ศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดห้าหกหนึ่งสองสี่ โอเค ฝากในเด้อ ฝากปักตะไคร้ในเด้อ ถ้าหากมาเจอช่องอีสานยูเค เป็นสาวพลัดถิ่นมาหากินอยู่เด่นไกล ฝากกดไลค์กด subscribe แน่เด้อ ขอกำลังใจกด subscribe แน่เด้อ สวัสดีครับ อ้าว วันนี้ไม่ได้ไปโน่นใช่ไหม จริงหรือเปล่า พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอลอยกระทง แต่วันนี้ก็ไป
Thank you. Normal temperature.
ครับผม เม พรุ่งนี้ไปลอยกระทงไหมพี่แก้ว ไปลอยกระทงไหมพรุ่งนี้ที่บางนา
ว่าวันศุกร์เนี่ย
เอามืออื่นอยู่บางนาไหมไปไหมที่บางนาน่ะ ไปเปล่าบางนาเอาเลยเอาเลยเลย พรุ่งนี้เด้อ
นี่คือนี่คือ
พรุ่งนี้เด้อ เอาเขาก็จัดที่บางนาที่เดียวนะเขาไม่ได้จัด เขาไม่ได้จัดที่หัวหมากนะ เขาจัดบางนาที่เดียวนะ
ไม่ถึงสมัยแต่ก่อนแถวนี้เนาะ
อืม
คืนมากเลย ใครที่เปิดงานค่ะ
เออเขาต้องมาเด้ออยู่แล้ว ใช่ใช่งานเริ่มสี่โมง ไปพรุ่งนี้ห้องสมุดไปทำกับข้าวออกบูธ ออกบูธอาหารใต้ ไปนะ
อันนี้แม่งานใช่ไหมเนี่ย
ออกออกบูธอาหารใต้พี่พี่นางอาหารใต้พี่นาง
ไม่ด้วยแล้วกัน
ข้าวข้าวยำข้าวยำข้าวหัวอะไรวะขนมหัวโล้นแล้วก็อะไรอีกไม่รู้ เป็นออกบูธน่ะ
อ๋อ คิดถึงแต่ก่อน
ข้างในเนี่ยติดตามตลอดเลยนี่
ตามแล้วแล้วมาเขามาเขา
ติดตามติดตาม ติดตามติดตามติดตามครับ ฝากช่องในเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากช่องฝากช่อง
ลองเพลงอีสานยูเคได้ไปติดตาม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเบิ้งเข้าไปนั่งเบิ้ง
ยังไม่มี message ส่งมาหาเลยต้องรอ message ส่งมาหาก่อนถูกไหม จริงเปล่า โอ้โหสุดยอดเว้ยพี่ลมโชคดีถูกตัวใดพี่ลมโชคดีถูกตัวใด
ถูกหกหนึ่ง
ป้าติโท
เออ
โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย สุดยอดสุดยอดสุดยอด เราซื้อเจ็ดหก เจ็ดหก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ